สวัสดีท่านผู้ชมช่อง Thai Train SRT ท่านด้วยนะครับ คืนวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามายืนที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงค่ำแล้วนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที หรือว่า สองทุ่มสิบห้า นะครับ แล้วก็มาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยสถานีสุราษฎร์ธานีก็เป็นสถานีระดับจังหวัดนะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในอำเภอพุนพินนะครับ ไม่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเหมือนกับสถานีรถไฟประจำจังหวัดจังหวัดอื่นๆนะครับ จะเป็นบรรยากาศด้านหน้าสถานีนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ผู้คนเริ่มที่จะเดินทางนะครับ ในช่วงของกลางคืนนะครับ ในค่ำคืนแห่งนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันบริเวณสถานีกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของบริเวณชานชาลาสถานีนะครับ นี่ก็เป็นระฆังนะครับ ตรงนี้ป้ายนะครับ สุราษฎร์ธานี แล้วก็บอร์ดตารางเวลาเดินรถนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวจะมีรถด่วน แปดสิบสี่ ขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็ขบวนด่วนพิเศษ สี่สิบสี่ นะครับ มากันหลายขบวนเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นชานชาลาทางนี้หนึ่งนะ ซึ่งทางฝั่งด้านนั้นนะครับ ก็จะเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สี่เจ็ด สุราษฎร์ธานีสายกลกนะครับ ที่จะทำขบวนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีในช่วงเช้า หกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับข้ามไปมาเรนชานชาลาทางที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น จี เอ สี่ห้าหกศูนย์ นะครับ รถจาก จี เอ คันสุดท้ายในรุ่นนะครับ เพราะว่ารถจาก จี เอ มีตั้งแต่ สี่ห้าสองสาม ถึง สี่ห้าหกศูนย์ นะครับ คันนี้ก็เป็น สี่ห้าหกศูนย์ คันสุดท้ายของรุ่นกันเลยทีเดียว ซึ่งที่จอดเทียบในทางที่สามนะครับ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำมันอากาศขบวนที่ สี่สิบสี่ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ ออกสุราษฎร์ธานี ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ เราก็ย้ายมาฝั่งชานชาลาทางที่สามนะครับ จอดเทียบในทางที่สามขณะนี้ด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำมันอากาศขบวนที่ สี่สิบสี่ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ ออกสามทุ่มห้านาทีนะครับ คันสุดท้ายเป็นเดลสองห้าสองสองนะ เป็นรถรุ่นผอมนะครับ เออวันนี้ได้ผอมล้วนเลยนะครับ เรามาเดินดูริ้วกันสักหน่อยนะครับ ระหว่างนี้ ก็เป็นรถนั่งปรับอากาศนะครับ รถขบวนนี้โดย มีอัตราค่าโดยสารนะครับ จากสถานีสุราษฎร์ธานี ถึงกรุงเทพนะครับ หกร้อยแปด บาทนะครับ โดยระยะทาง หกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ สองห้าสองสอง อันนี้เป็น สองหนึ่งสองแปด นะครับ โดยเลข สองห้า นะครับ กับเลข สองหนึ่ง นี่ก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น สองห้า คือจะมีห้องขับนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น สองหนึ่ง คือเป็นรถแบบไม่มีห้องขับ นี่นะ ตรงนี้นะครับ เลข หกสามห้า เป็นเลขหลักกิโลเมตรนะครับ ตั้งอยู่หลักกิโลเมตรที่ หกร้อยสามสิบห้า สำหรับสายสุราษฎร์ธานี แต่ว่า หกสามห้า นี้ไม่ได้วัดมาจากสถานีกรุงเทพนะครับ เมื่อสักครู่ที่พูดไปกรุงเทพก็คือ หกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ต้องบวกไป สิบหก กิโลเมตร จาก หกสามห้า นะครับ ถามว่า หกสามห้า คือเลขอะไร หกสามห้า คือเลขต้นทางของ เส้นทางฝ่ายสายใต้ตั้งแต่เดิมนู้นนะครับ นั่นคือสถานีรถไฟบางกอกน้อยในฝั่งธนบุรีนั่นเองนะครับ ข้อ ไม่ได้รถผอมล้วนนะครับ ขออภัยครับ อันนี้เป็นรถรุ่นอ้วนนะครับ สองห้าสี่สอง นะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับว่า ความหนาของตัวรถนั้นแตกต่างกันเลยนะครับ นี่ครับ สองห้าสี่สอง นะครับ ซึ่งรถผอมนะครับมีตั้งแต่ สองห้าหนึ่งสาม ถึง สองห้าสองสี่ นะครับ ส่วนรถอ้วนมีตั้งแต่ สอง ห้าสองห้า ถึง สองห้าสี่สี่ นะครับ ซึ่งรุ่นผอมจะมี เจ็ดสิบหก ที่นั่งนะครับ แต่ว่ารุ่นอ้วนมีทั้งหมด หกสิบสี่ ที่นั่งนั่นเอง นี่นะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะฮะ เนี่ยเป็นคันนำของขบวน สี่สิบสี่ นะครับ สองห้าสี่สอง นะฮะ ในย่านก็มีรถจักรอัลสตอมจอดอยู่หนึ่งคันนะครับ สี่หนึ่งสี่หก อีกสักครู่นะครับจะมีขบวนรถเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพนะครับ จะเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่หนึ่ง วันนี้ก็ ทราบมานะครับว่ามีการพ่วงริ้วรถเสริมมานะครับสำหรับรถด่วน แปดสิบสี่ เราไปรับชมกันนะครับว่าริ้วตู้เสริมนั้นจะเป็นตู้อะไรแล้วก็จะพิเศษขนาดไหนนะครับ เราไปรอรับชมกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพ สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ Attention to the coming train the train number eighty-four from Trang to Bangkok. Departure from Surat Thani at eight fourteen p m. Passenger shall by the train straight platform number one. Thank you.
เดี๋ยวประกาศแล้วนะครับว่าอีกสักครู่รถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพจะเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปรับชมช่วงทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ เข้าชานชาลาที่หนึ่งนะครับ แปดสิบสี่ วันนี้ใช้เป็นรถจากอัลสตอมทำขบวนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าริ้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แปดสิบสี่ อัลสตอม สี่สองสองเจ็ด ทำขบวนครับ เมื่อสักครู่เห็นเป็นตู้เสริมด้วยนะครับ รถบลูเทรนพ่วง แปดสิบสี่ นะฮะ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอให้ท่านกรุณาขบวนรถโปรดดูสิ่งของและ สัมภาระของท่านที่ยังติดลงยังลงให้อยู่ที่ร่างเรือด้วยค่ะ ขบวนรถขึ้นจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่แปดสี่เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพ สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ถึงสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please Surat Thani Station. This is Surat Thani Station. Would you please to check the belongings before leaving the train? The next stop platform number one is the exit train number eighty-four from Trang to Bangkok. Departure from Surat Thani at three forty P M. Passenger from Isan train to platform number one. Thank you.
นี่ครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถขึ้นจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่แปดสี่เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านถึงสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
พ่วงรถนอนบลูเทรนด้วยนะครับ เรียกได้เลยว่าย้อนอดีตนะครับ เพราะว่า เมื่อประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วรถด่วน แปดสิบสี่ ก็ได้พ่วงรถบลูเทรนแบบนี้นะครับ แต่ต่อมาได้เกิดอุบัติเหตุก็จึง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่แปดสี่เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพ
งดการพ่วงไปนะครับ
ลงจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ
ปล่อยแปดสิบสี่ครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีรถด่วนขบวนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพจอดเทียบทางที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับ จะมารับชมริ้วเต็มๆนะครับ รถด่วน แปดสิบสี่ พ่วงบลูเทรนนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับขบวนรถขึ้นจอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเร็วรางนั่งแต่ลำดับที่สี่สี่เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ คันสุดท้ายมีรถบลูเทรนอีกคันหนึ่งนะครับ
โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของ ถึงสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี Attention to the train for platform number three. The passenger train number forty-four from Surat Thani to Bangkok. Departure from Surat Thani at nine oh five p m.
ท้ายดีครับ รถด่วน แปดสิบสี
Passenger traveling by the train setting platform number three.
่
Thank you.
ขบวน แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพทางวนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่หนึ่งไปแล้วนะครับ แต่เที่ยวนี้มีการพ่วงรถ Blue Train JR-West มา สอง คันเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ว่าย้อนอดีตเลยนะครับ เพราะว่า แปดสิบสาม แปดสิบสี่ เคยพ่วงมาแล้วนะครับ เมื่อครั้งอดีตตอนประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วนะครับ แต่ต่อมาเกิดอุบัติเหตุใหญ่นะครับ ทำให้ไม่มีการพ่วงต่อ แล้วก็ในครั้งนี้ก็ได้มีการพ่วงมานะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ถือได้ว่าย้อนอดีตกันเลยนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกครับ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ